ค่ะวันนี้นะคะทางสำนักงานประมงจังหวัดนครปฐมนะคะโดยหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงนะคะนริสา หนูสอนค่ะวันนี้ก็มาชี้แจงในส่วนของงบประมาณพัฒนาจังหวัดนครปฐมปี 2567 นะคะก็ชื่อ ในส่วนของกิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตลูกพันธุ์ปลานะคะโดยใช้ชุด โมบายเคลื่อนที่นะคะในการที่จะมาให้กับกลุ่มประมงพื้นบ้านนะคะของ หมู่ที่ 4 ตำบลวัดสำโรง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็เพื่อที่จะให้ พี่น้องชาวประมงนะคะที่ ประกอบอาชีพอยู่ในแม่น้ำท่าจีนแห่งนี้นะคะ ได้ ใช้ประโยชน์ในการที่จะรับองค์ความรู้ในส่วนของการเพาะลูกพันธุ์นะคะ ในการปล่อยเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำนะคะ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักๆนะคะ ซึ่งเราจะคิดว่าน่าจะเริ่มกิจกรรมได้ในห่วงตั้งแต่พฤษภามิถุนายนนะคะอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทาง ทีมประธานแล้วก็ทีมคณะกรรมการกลุ่มค่ะ
ครับเรามีการดูแลเกษตรกรด้านไหนอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพี่น้องเนาะที่มีอาชีพในการทำประมงในแม่น้ำนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าต่อยอดได้ก็คือในส่วนของการนำ พันธุ์ปลานะคะ หรือปลาที่ได้มานะคะมาแปรรูปนะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการต่อยอดของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งมีอยู่แล้ว แล้วก็ มีความรู้มีองค์ความรู้ในส่วนของการแปรรูป ที่โด่งดังนะคะ เมื่อกี้ได้ยินก็คือทำปลาส้มจากปลาตะเพียนค่ะ
ครับส่วนพี่ณรงค์เป็นผู้นำของกลุ่มเกษตรกรนี้จะมีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรครับ
อ๋อครับคือวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานประมงจังหวัดนครปฐมเนี่ย
ยินดีค่ะ
นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กลุ่มประมงพื้นบ้านนครชัยศรีในกลุ่มของเราเนี่ยเรามีโอท็อปการแปรรูปของเราอยู่แล้วนะครับแล้วสอง เรามีผู้ชำนาญการเรื่องการทำปลาส้ม และการทำปลาล้า นะครับแล้วในส่วนของ สมาชิกกลุ่มเนี่ยก็คือเป็นประมงพื้นบ้านซะส่วนใหญ่ ตรงนี้มันจะตรงทางที่ว่า ในกลุ่มเราหาในกลุ่มเราแปรรูปในกลุ่มเราจำหน่าย รายได้มันก็จะอยู่ในองค์กรของกลุ่มนะครับและส่วนที่ จังหวัดเนี่ยมาให้ความส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ย ก็เป็นข้อดีไปต่อยอดได้คือหนึ่ง เกษตรกรสามารถเพาะเลี้ยงขึ้นสู่ธรรมชาติได้เพื่ออนาคตเรายังมีกุ้งมีปลาไว้หาไว้บริโภคกันได้สอง ต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพเป็นธุรกิจ เอาไปขายเอาไปจำหน่ายได้ทั้งในและต่างประเทศตรงนี้ก็คือจุดประสงค์ หลักๆที่เราต้องการมาก แต่แม่น้ำท่าจีนเรานิดนึงณตอนนี้เราไม่มีต้นน้ำของเราเอง เราก็ต้องช่วยเหลือกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องค่า DO ค่าออกซิเจนค่า pH คือไม่ให้น้ำเสียน้ำเน่าเพื่อจะรักษาสัตว์น้ำของเราเนี่ยให้มันอยู่รอด เพื่อ ดำรงชีพไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
ครับ การประมงนี่มีการ ช่วยเหลือเน้นไปด้านปลาชนิดไหนยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็อยู่ที่วันนี้เรามาเตรียมความพร้อมนะคะว่าที่เราได้ประชุมจบไปเนี่ยเราก็พยายามสื่อสารว่าหนึ่งเนี่ยพื้นถิ่นที่นี่มีปลาอะไรเป็นหลักแล้วปลาอะไรที่มันหายไปนะคะ
อืม
นี้เราแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาเริ่มต้นสตาร์ทให้องค์ความรู้เนี่ยก็คืออยากฝึกให้กลุ่มให้พี่น้องได้เชี่ยวชาญก่อนนะคะก็อาจจะเป็นในกลุ่มของปลาตะเพียนนะคะแล้วก็กลุ่มปลาจาดนะคะซึ่งเป็นกลุ่มปลามิเกตการเรียนรู้เนี่ยก็จะง่ายนะคะแล้วก็
อืม
step ของสมาชิกหรือกลุ่มของคณะกรรมการนะคะเมื่อเข้มแข็งขึ้นก็อาจจะ ก้าวไปในส่วนของปลาที่เราอยากได้เช่นเมื่อกี้เนี่ยนำเสนอว่าปลาขาวดำใช่ไหมคะปลากดเหลือง
ครับ
ที่อยากให้มันกลับมาในท้องถิ่นนะคะอันนี้ก็
ครับ อืม
อยู่ที่ องค์กรของเราด้วยนะคะต้องฝากว่าการเตรียมความพร้อมวันนี้มันเหมือนก้าวแรกอะนะคะที่เราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันแล้วก็ดูแลแม่น้ำของเราให้มีความอุดมสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ พี่ณรงค์มีความห่วงใยเกี่ยวกับเรื่อง น้ำไหมครับว่าจะมีปัญหากับการเลี้ยงปลาไหมครับ
อ๋อตรงนี้ เป็นห่วงมากครับเพราะแม่น้ำท่าจีนเราเนี่ยณตอนนี้โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย 2,220 โรง 4 จังหวัดก็คือชัยนาทสุพรรณบุรี นครปฐมสมุทรสาครมากที่สุด เราไม่มีต้นน้ำของเราเองต้องอาศัยเขื่อนศรีนครินทร์โดยการส่งน้ำผ่านมาที่ คลองท่าสารบางปลาแล้วก็ได้จากกระเสียวบางส่วน แล้วก็ คือพญาบรรลือจากแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าเขาไม่ปล่อยระบายให้เราเนี่ยแม่น้ำเรามันกระสอบกระแสะ ใช่ไหมค่าออกซิเจนของเราต่ำ ไม่สูงเหมือนที่อื่นค่า pH ของเราก็ต่ำ ด้วยความเป็นห่วงก็คือในอนาคตเนี่ยเราเป็นห่วงว่าพันธุ์สัตว์น้ำเราจะค่อยๆหายไปหายไปณตอนนี้ปลาในแม่น้ำท่าจีนหายไป30กว่าชนิด ปลาหนวดพราหมณ์เคยมีเสือตอเคยมีโจโลเคยมีปลากดคังเคยมีปลาขาวเคยมีนะครับ มันหายหมดปลาในส่วนที่มันเป็นราคาก็อาจจะเหลือปลาที่มันทนน้ำได้พวกปลากราย ปลาช่อนบ้างบางส่วน ปลาตะเพียนนะครับปลาแม่น้ำท่าจีนเราหายไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นห่วง หลักๆเลยคือ มันทั้งอุตสาหกรรม ภาคเกษตรนะครับ ซึ่งต้องให้ความร่วมมือและก็ทางรัฐเนี่ยจะต้องมีความใส่ใจแม่น้ำเพราะมันเป็นสายเลือดใหญ่ล้างสายสะดือเรามาตั้งแต่เด็ก เราเติบโตจากแม่น้ำท่าจีนเรามาเราจะทอดทิ้งไม่ได้ แต่ภาครัฐอ่ะต้องเข้ามาช่วยกันบูรณาการและสนับสนุนในด้านของ การดูแลการจัดการการส่งเสริมอาชีพ อันนี้คือหลักๆที่เราต้องการนะครับ
คืออันนี้ต้องฝากไปถึงรัฐบาลเลยใช่ไหมครับ
ต้องฝากถึงรัฐบาลด้วยครับผม
อืมครับ